ก้าวท้าใจชวนคุณมาออกกำลังกายด้วย Body Weight ยี่สิบห้า นาทีนี้เรามาออกกำลังกายด้วยกัน ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ Squat Touch ครับ เริ่มจากการก้าวเท้า ย่อลง ยืน และยกมือขึ้นครับ ย่อลง ยืน และยกมือครับ เข่าไม่เลยปลายเท้านะครับ จากด้านข้างลักษณะนี้ครับ ทิ้งก้นลง ยืนขึ้น และยกมือขึ้น โอเค ท่าต่อไปครับ Kick Crunch เท้าซ้าย ยกเท้าซ้ายขึ้น แล้วแท็บ เหยียดขาไปด้านหน้าครับ มือขวาและเท้าซ้าย ยังคงไปอยู่ครับ หลังตรง ถ้าไม่ไหวยกเข่าขึ้นและแท็บเข่าในลักษณะนี้ได้ครับ ความสูงอยู่ที่สะโพก โอเค Kick Crunch เตะและแท็บ และสลับข้าง เท้าขวา มือซ้าย Control การหายใจครับ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก ท่าละ สามสิบ วินาทีครับ อีก สิบห้า วินาที โอเคครับ ลำตัวตั้งตรงไว้ ตอนนี้เราบริหารขาด้านล่างครับ ต้นขาด้านหน้า และสะโพก และเรามารวมกัน ซ้าย และขวา ซ้าย และขวา สลับกันครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ วิธีการยืนนะครับ สามารถยืนและแยกเท้าเท่าช่วงสะโพกได้ และยังคงเตะอย่างต่อเนื่องครับ หกสิบ วินาทีต่อจากนี้เรามาทำ combo กันครับ combo คือ squat touch เตะซ้าย เตะขวา ย่อ tap เตะซ้าย เตะขวา เป็นสองท่าที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ถ้าเป็นด้านข้างเหมือนเดิม ข้อควรระวังคือ ไม่หลังโค้งลงนะครับ ให้ยืดอกขึ้นและลงแนวดิ่ง ขึ้นตรงๆ ยกมือขึ้น และแท็บ และแท็บเหมือนเดิมครับ ถ้าตอนนี้อีก ยี่สิบ วินาทีใครรู้สึกเหนื่อย และทำแบบอย่างนี้ไม่ไหว ถ้าง่ายๆ ย่อลงครึ่งเดียว แทบเข่าแทบเข่า ย่อลงครึ่งเดียว แทบเข่าแทบเข่า โอเค อีกหนึ่งครั้งครับ และ เบรก สามสิบ วินาที พักหายใจ พักเหนื่อย สามสิบ วินาที เมื่อสักครู่นี้เป็น part แรก ช่วงล่างความแข็งแรง ชุดต่อไปด้านบน แขน ไหล่ เราจะเริ่มจากท่าที่หนึ่งคือ push up หรือการวิดพื้น หรือดันพื้น หรือยันพื้น ไม่มีปัญหาครับ ใช้เบาะด้านล่าง เราจะเริ่มต้นจากวางเข่า set up มือวาง เท้าช่วงไหล่ครับ ยืดอกขึ้นหลังตรง พร้อมแล้ว ลุยครับ ลง และขึ้น ลง และขึ้น สายตามองที่พื้นนะครับ สายตามองไปที่ด้านหน้า ยืดอกขึ้น หลังตรง แขม่วหน้าท้องไว้ ศอกลง ตั้งฉากได้ ยังคงไปอยู่ครับ ขออนุญาตทำเร็วนิดนึงครับ <laughs> หลังจากนั้นท่าที่สอง สามสิบ วิเป็น plank shoulder taps หมายถึงเราทำท่า plank ค้างไว้ เข่าตึง ยืดอกขึ้น และแตะไหล่ แตะไหล่ แตะไหล่โว้วแตะไหล่ แตะไหล่ ถ้าไม่ไหว แยกเท้าให้กว้าง เพื่อให้ลำตัวนิ่งมากขึ้น เกร็งหน้าท้องไว้ ถ้าไม่ไหว วางเข่าลง และแตะ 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 โอเค ท่าต่อไปครับ inchworm เป็นเหมือนหนอนครับ ท่านี้เราเริ่มต้นจากการยืน ย่อลง ค่อยโน้มตัวไปด้านหน้า มือวาง และเดิน เข้าสู่แพลงครับ ทุกอย่างตึงหมดเลย ค่อยๆดึงเข่า มือเดิน กลับมา แล้วยืน วิธีการหายใจครับ หายใจออก หายใจเข้า และยืนช้าๆ แพลง สามสิบ วินาทีค้างไว้ อันนี้เป็น full arms นะครับ แขนตึง ยืดอกขึ้น แขม่วหน้าท้อง เข่าตึง แล้วก็สบายๆครับ ถ้าไม่ไหว วางศอกได้เป็นอีกหนึ่ง option ศอกกับไหล่อยู่แนวเดียวกัน สาม สอง หนึ่ง และ combo ของเราครับ combo ของเราคือ inchworm Push up ดันพื้นและเดินกลับมา และยืน เอาใหม่ครับ Inchworm เป็นเหมือนหนอนท่าหนอนครับ และดันพื้น และค่อยๆถอยกลับมา ตอนนี้แขนเราเริ่มออกแรงมากขึ้น ร่างกายของเราเริ่มร้อนขึ้น มีเหงื่อมากขึ้น อีก สามสิบ วินาทีครับ ถ้าไม่ไหวครับ ง่ายลงมาอีกนิดนึง เป็นสควอต และค่อยๆเดิน จังหวะนี้ให้ทุกคนวางเข่าลงครับ และดันพื้น และค่อยๆเดินกลับมา พร้อมกับยืนและหายใจ ลงอีกหนึ่งครั้งครับ วางเข่าได้ และค่อยๆกลับมา นี่คือชุดที่สองครับ สามสิบ วินาทีเราเบรกกันแป๊บหนึ่ง ในชุดต่อไปครับ lower body ส่วนล่าง เราจะ work out ส่วนล่างอีกครั้งหนึ่ง เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ และเน้นการทรงตัวครับ ท่านี้ทุกคนยืนเท้าเท่าช่วงสะโพกนะครับ เราจะเตะขาไปด้านข้างนะครับ เริ่มจากเท้าซ้ายก่อนเลย Side leg raise kick เตะเท้าไปด้านข้าง เวลาที่เราเตะครับ เข่าตึงและค่อยๆเปิดขาออกไปด้านข้าง บริหารขาด้านข้างครับ และช่วงสะโพกและก้นด้วยครับ จริงๆทุกคนสามารถยิ้มได้นะตอนออกกำลังกาย <laughs> สามสิบ วินาทีครับ โอเค และสลับเป็นเท้าขวาครับ สมมุติว่าตอนนี้เรา เอ่อทรงตัวไม่ค่อยไหวแล้ว อยากหาตัวช่วยไหมครับ ถ้าเซหาตัวช่วย หาที่ยึดครับ ผมมีเก้าอี้ ผมจับเก้าอี้ และค่อยๆเตะขาขึ้น ขอให้ทุกคนยังทำเหมือนเดิมครับ เหยียดขาตึง เข่าตึง และเตะให้สูงขึ้น โอเค step ต่อไปเป็น leg lunge ครับ ก้าวเท้ามาด้านหน้าครับ ก้าวเท้ามาด้านหน้าเท้าซ้าย ย่อเข่าด้านหลังลง ยืนขึ้น และก้าวเท้ากลับไปครับ เอาใหม่ครับ ก้าวเท้ามาด้านหน้า ทิ้งเข่าด้านหลังลง และยืนกลับมาครับ เหมือนเดิมครับ ทรงตัวไม่ไหว เอามือแตะ และค่อยๆย่อลง ยืนและกลับมาครับ ทรงตัว balance และเท้าขวาครับ มือแตะเอวไว้ ลำตัวตั้งตรงครับ ยืดอกขึ้น ไม่ยากใช่ไหมครับ ท่านี้บริหารต้นขาด้านหน้า สะโพกและหน้าท้องไปในตัวครับ จริงๆเราสามารถกางแขนก็ได้นะครับ โอเค และ combo ของเราครับ side kick side kick leg lunge หกสิบ วินาทีครับ side kick ขวา ซ้าย ขวา และซ้าย เรายังคงทำต่อเนื่องครับ side kick ครับ ไม่ไหวประคองได้ครับ ไม่มีปัญหา นอกจากอุปกรณ์ที่เป็นเก้าอี้นะครับ เราสามารถเล่นใกล้กับกำแพง หรือว่ามีเพื่อนเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ สามารถจับมือกันแล้วก็เล่นด้วยกันได้ครับ สิบวินาทีสุดท้ายครับสำหรับคอมโบนี้ รอบสุดท้าย จบอันนี้แล้วเราพัก สามสิบ วินาทีครับ โอเค ด้านล่างแข็งแรง ข้างบนแข็งแรง ทรงตัวได้ดีขึ้น สำคัญที่สุดครับ body weight core body หรือแกนกลางลำตัวครับ ท่านี้ ชุดนี้ครับมีทั้งหมด สาม ท่าครับ เราจะนอนราบลงไปที่พื้นครับ โอเค สามท่าครับ เราเริ่มจาก crunch นะครับ มือวาง แตะศีรษะไว้ เท้าวาง พับคอขึ้นมาให้ติดกับคางครับ เอ่อ คางติดกับหน้าอก หลังจากนั้นยกหลังส่วนบนขึ้น หน้าท้องเกร็ง และค่อยๆลง ขึ้น และลง ขึ้น และลง ถ้าไม่ไหว เอามือแตะไว้ที่หน้าขาครับ แล้วสไลด์มือขึ้นมาที่เข่า และลงช้าๆ แนะนำให้หลังข้างบนขึ้นอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้น สามสิบ วินาที Hip Bridge เน้นสะโพกและขาด้านหลังครับ ดันขึ้น และลงช้าๆ ดันขึ้น และลงช้าๆครับ เอามือสองข้างวางไว้ข้างๆลำตัวครับ ดันสะโพกขึ้นให้สูง เราจะรู้สึกเกร็งที่ก้นมากขึ้น และค่อยๆลงช้าๆ ขออีกสามครั้งครับ อีกหนึ่งครั้ง และท่าต่อไปเป็นซูเปอร์แมน ท่านี้เราพลิกตัวครับ นอนราบลง เหยียดแขนตึง ยกศีรษะขึ้น ยกมือขึ้น และยกขาขึ้น และค่อยๆลงช้าๆ up and down ขึ้น และลงครับ ท่านี้บริหารหลังส่วนล่างครับ ข้อควรระวังคือเราจะไม่กระตุกนะครับ ค่อยๆขึ้นและค่อยๆลง โอเค เบรกแป๊บหนึ่งครับ stretching เบาๆ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ อันนี้คือชุดที่หนึ่งครับ เราจะกลับไปทำซ้ำอีกหนึ่งรอบครับ รอบนี้ทุกคนคิดว่าน่าจะจดจำท่าได้แล้ว หรือไม่ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเซตนี้ เราจะทำให้หนักขึ้น กว้างขึ้น ใหญ่ขึ้นไปพร้อมกันครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่ง ย่อและแตะ ตอนนี้เราจะรู้สึกเหนื่อยครับ ขาเริ่มล้า ยังคงไหวอยู่ ยืดอกขึ้น สิบวินาที สาม สอง หนึ่ง และคลิก เท้าซ้ายมือขวา สลับกัน เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่ไหวแตะเข่า ถ้าไม่ไหวแตะเข่า ถ้าไหวเหยียดขึ้นมา สิบห้าวินาทีครับ โอ้ข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างครับ อย่าให้หลังโค้งจนเกินไป อันนี้ไม่โอเคนะ ต้องเซฟ และสลับเท้าขวา มือซ้าย อีกหนึ่งสิ่งครับทุกคน ทุกคนจะต้องหายใจครับ หายใจเข้า หายใจออก โอเคไหม <laughs> ถ้าไหวนะ สิบวินาทีครับ และ kick crunch ขวาและซ้าย สามสิบวินาที สลับข้างครับ ใครรู้สึกไม่ไหว ยืดขาได้นิดนึง ยืดขาได้นิดนึง แล้วกลับมาครับ ตอนนี้หัวใจเต้นแรงขึ้น เรา burn ไขมันได้เยอะขึ้น กลับมาที่ combo squat และ kick and kick squat tap kick and kick หกสิบวินาทีครับสำหรับ combo โอ้จริงๆฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกนานนะฮะ แต่ว่าเราทำแป๊บเดียวครับ สามสิบวินาทีครับ ทุกคนสังเกตไหมครับว่า แขนของผมเหยียดตึงตลอดเวลา นั่นหมายความว่าจะช่วยทำให้เรายืดอกขึ้นลำตัวตั้งตรงขึ้น สิบวินาทีครับทุกคน ยังไหวกันอยู่นะฮะ สาม สอง หนึ่ง และ lower body ครับ ต่อไปเป็น upper body ดันพื้น ไหล่ แขน แกนกลางลำตัว สิบห้า วินาที Set up วางเข่า สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ถ้าใครยังไหวนะครับ สามารถ ถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจช้าๆได้ และก็ plank shoulder tap ครับ แตะไหล่ กางเท้าออก แตะไหล่ขวา แตะไหล่ซ้าย และสลับกัน ลำตัวนิ่งๆไว้ครับ ทุกคนเขมวหน้าท้องไว้ ถ้าไม่ไหวจริงๆ สามารถวางเข่าได้ฮะ แต่วันนี้รอบสุดท้ายแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอเค Inchworm ครับ เริ่มต้นจากการยืน ย่อลง เดินไปด้านหน้า ให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะเดินไปไกลได้ครับ แล้วยืนกลับมา ลง ถ้าไม่ไหวจริงๆ แค่นี้ผมก็โอเคนะฮะ แล้วค่อยๆกลับมายืน สิบห้า วินาทีครับโอเค และไปแพลงฮะ สามสิบ วินาทีนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และกลับมาคอมโบครับ Inchworm Push up ดันพื้น กลับมา ผมค่อนข้างมั่นใจเหลือเกินครับว่าทุกคนยังคงทำอยู่ อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกว่าท่าค่อนข้างยาก แต่พอเราทำไปเรื่อยๆแล้ว ผมมั่นใจจริงๆครับว่าทุกคนสามารถทำได้ ถ้าผมเพิ่ม option อีกสักหนึ่งอย่างอะฮะ เรา push up แล้ว เรา plank tap หน่อยนึง และค่อยๆกลับมา สิบห้า วินาทีครับ challenge ไปด้วยกันครับ ดันพื้นหนึ่งที แตะไหล่แตะไหล่และเดินหนอนกลับมาครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ฮูเบรกครับ ในบล็อกที่สามครับ balance balance side kick side kick ยืดหน่อยไหม หลังแขน หน้าอก โอเค เหงื่อเต็มเลยครับ ทุกคนมีเหงื่อไหม ตอนนี้ผมกำลัง burn มาก หัวใจเต้นแรงมาก side kick ด้านซ้าย ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับ ท่านี้ ถือเป็นการได้พัก ได้หายใจ แต่ว่ายังคงฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆ ที่อยู่ข้างในร่างกายของเราครับ ทรงตัวนิดหน่อย ถ้าเท้าเอวไม่ไหวกางแขนได้ ยกมือได้ <laughs> ใส่ลูกเล่นนิดหน่อยครับ และสลับเป็นจากซ้ายเป็นขวาครับ นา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  นอกจากขาข้างๆแล้ว รู้สึกที่ก้นไหมฮะ สะโพกด้านหลัง สาวๆนี่เอาไปทำได้นะครับท่านี้ดีมากๆครับ นับถอยหลังใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง leg lunge เท้าขวา และมาที่ combo ครับ side kick ซ้าย side kick ขวา leg lunge ซ้าย และ leg lunge ขวาครับ นี่คือ combo ของเราครับ กลับมาที่จุดเดิมครับเตะออกไปด้านข้าง และก้าวเท้าไปด้านหน้า มือไว้ที่เอวตลอดนะครับ ในช่วงสุดท้ายแล้วครับ ถามว่าถ้าเราก้าวเท้าจะก้าวยาวขนาดไหน โอเคนะครับ เท่าที่เรารู้สึกว่าเรายืนได้นิ่ง และทิ้งเข่าด้านหลังลง แล้วยืนกลับมาหนึ่งครั้งครับ กลับสู่ combo ครับ side kick side kick ด้านหน้า และด้านหน้า side kick ด้านข้าง ซ้าย ขวา หน้าสองครั้งครับ ทุกคนครับ ถ้าทรงตัวได้แล้ว ไม่มีอุปกรณ์ช่วย ใช้ลำตัวเราได้แล้ว ผมเพิ่ม option ให้อีกนิดหน่อยครับสำหรับใครที่ไปต่อไหว บิดลำตัว ก้าวขวา บิดขวา เล็กน้อยได้ครับ กลับมาที่เอวเหมือนเดิม สิบวินาทีครับ หนึ่งรอบครับ โอเคและ เบรกครับหายใจ สุดท้ายครับ สองนาทีสุดท้ายสำหรับการออกกำลังกายครับ สองนาทีสุดท้ายครับ เริ่มจากแกนกลางลำตัว core body หน้าท้องครับ นอนหงายได้นะครับ เหมือนเดิม ปลายนิ้วแตะหลังใบหูครับหนีบศอกขึ้นมาเก็บคาง และยกหลังส่วนบนขึ้น วางลง หน้าท้องทำงาน สิบห้า วินาที สำคัญที่สุดครับหลังส่วนบนขึ้นหลังส่วนล่าง ยังล็อกอยู่กับพื้น สาม สอง หนึ่ง ฮิปบริดจ์ยกสะโพกขึ้น ยกขึ้น และลงช้าๆยกขึ้น ออกแรงจากมือช่วยดันได้นะครับ และลงช้าๆสะโพกยกขึ้น ใครสูงได้เท่านี้ไม่มีปัญหาครับถ้าสูงที่สุดแล้วอยากให้ออกแรงดันขึ้นมาอีกนิดนึงครับ และลงช้าๆ สาม สอง หนึ่งซูเปอร์แมน คว่ำตัว และขึ้น และลง ขึ้น และลง หรือเอามือไว้แบบนี้ก็ได้นะฮะ up และ down สิบวินาทีครับทุกคน สาม สอง หนึ่ง และลงช้าๆเบาๆที่สุดโอเค stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับเริ่มจากหลังส่วนล่าง หลังแขนครับ ซ้าย และขวา ก้าวเท้าขวาด้านหน้าครับ สไลด์ตัวลงยืดขาด้านหลังครับ และสลับครับ และค่อยๆยืนครับ มือดันขึ้น หายใจเข้า หายใจออกครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และป้องกันการบาดเจ็บนะครับ แล้วมาออกกำลังกายกันต่อเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน มาออกกำลังกายกันครับ